ออเดอร์ที่ 5 ปลาอินทรีขาย 1,450 บาท 2,850 บาท
โอ้โหปิด100,000ค่ะพี่ไผ่พิมพ์มาแล้วจ้า
กุ้งมังกรเป็นๆ3 กิโลลูกพี่เอาไปเลี้ยงในบ่อบ้านลูกพี่เลยครับ
นะวันนี้เนี่ย เรานัดเขาไว้แต่เรามาสายเขาน่าจะกำลังขายของอยู่ วันนี้นะเราจะได้มาดูว่าเฮ้ยการขายปลาเรียกว่าไลฟ์ขายปลาสด นะโอ้โหนึกว่าพิมพ์รี่พายตบมือกันดูนี้ดูไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นโปรกอล์ฟเลยเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โห
ออเดอร์ที่ 5 ปลาอินทรีขาย 1,450 บาท 2,850 บาท ออเดอร์ 27 เสาเต้ยตัวนี้ถ้าเกิดคุณไปกินกิมโป้คุณจะทำข้าวต้มแบบกิมโป้ได้ 7 ชามกิมโป้ขายจานละ500 3,500 แต่เฮียขาย 1,700
โอ้โหปิด100,000ค่ะพี่ไผ่พิมพ์มาแล้วจ้า
ผม แต่นี่3 กิโล กุ้งมังกรเป็นๆ3 กิโลลูกพี่เอาไปเลี้ยงในบ่อบ้านลูกพี่เลยครับ
เดี๋ยวให้เขาไลฟ์กันไปก่อนโอ้โห ตอนนี้จากโปรกอล์ฟก็เป็นพ่อค้าขายปลาโหขายโคตรเก่ง
แต่กุ้งเนี่ยที่เราเห็นแล้วเราตัดอย่างเงี้ยมันมีเศษเนื้อเหลืออะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าแบบผมไม่เก็บนะเดี๋ยวผมไปทำข้าวต้มให้ ที่ตัวเปลือกเนี่ยเราจะยังมีเหลือเนื้อติดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลอกแบบเอาลอกหนังมาด้วยอ่ะกุ้งมันจะเหนียวเวลาเรากินอ่ะ
อันนี้คือมันเป็นกุ้งมังกรแบบมันเป็นกุ้งแบบไม่ได้
กุ้งธรรมชาติดิ
เลี้ยง ธรรมชาติ
นี่ดูเนื้อดิใสแบบนี้เลยเห็นไหม
โอ้โหใสยังไงตาตั๊กแตน
คราวนี้เนี่ยหลักการการแล่กุ้งมังกรเนี่ยเราจะต้องแล่แบบหลบเส้นเอ็นไง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แล่แบบหลบเส้นเอ็นใช่ป่ะกุ้งมันเหนียวอย่างสมมติว่าเราไปแล่กุ้งแบบที่ ตามร้านภัตตาคารจีนแล่เขาไม่ได้แล่กุ้งตามลายเนื้อ ไม่แล่บางๆมันไม่ใช่นี่มันกุ้งไซส์ใหญ่อย่างนี้เราต้องกินตามแบบร่องเนื้อเขาเลย โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปนึ่งทำข้าวต้มให้แป๊บเดียว
โอ้โห
นี่ไง ด้วยความอลังการเรียบร้อย แบบสวยงามจัด ใส่หางบ้างไหม ปั๊บ นี่ เดี๋ยวอันนี้เด้งๆหน่อย
อะไรอะเกลือเหรอ
น้ำแข็ง
แค่น้ำแข็งเพื่ออะไรให้มันเยเย
เพื่อให้มันเนื้อมันรัดตัวไงครับเวลาแดกก็ได้กรอบนิดหน่อย
อ๋อเด้ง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 
โอ้ยเย็นมือมากเลยจ้ะ กุ้งอ่ะอันนี้มันดีตรงที่ว่าถ้าเป็นกุ้งแบบ กุ้งเป็นแบบเนี้ยเนื้อมันจะแบบ ไม่ดูดน้ำเข้าไปเยอะ
โอ้โห
เฮ้ย เอา อาถือ เก็บแล้วเสร็จละ เอา บอกนึ่งรอเลยเดี๋ยวให้มาต้มบอกวันต้มก็ต้มรอเลย
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกะพริบ อุ้ย
ตอนแรกก็ดูไม่ธรรมดา เดี๋ยวบอกน้องว่าเอาวาซาบิมา
มันตายแบบไม่
ไม่เกิน1 ชั่วโมง ถ้าเกิดมันตายเกินชั่วโมงเนื้อมันขุ่นเราคนซื้อกุ้ง
อ๋อ โอ้ โอ้ยอร่อยจริง ต้องแทะกระดูกแล้วฮะตอนนี้ ก็วันนี้ก็ได้มาเรียกว่ามาหาพระอาจารย์โน้ตนะก็ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายการไลฟ์สดอยู่โอ้โห ขายดีเหมือนแจกฟรีแต่ใครถ้าอยากเหมือนกับ กินอะไรที่เหมือนกับของสดๆนะเข้าไปที่เพจเจ้าสมุทรนะเพราะเดี๋ยวเขามีไลฟ์ตลอดก็ ปลาเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีปลาอินทรีปลาเก๋า หมึกทุกอย่างครบเลยสำคัญเนี่ย เขาตกเองเลยแล้วมันสดจริงๆนะราคาก็ดีมากๆนะผ่านไปอีกเรียกว่า EP หนึ่งสำหรับ Men Vlog ใช่ไหม วันนี้ก็มาแบบมั่วซั่วมั่วซั่วหน่อยแบบไม่ได้นัดอ่ะ อ๋อ อร่อยจนถึง เรียกว่ากระดูกโอเค EP หน้าจะพาไปที่ไหนเดี๋ยว ติดตามชมครับ บ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย